มีนวัตกรรมช่วยจัดการกับริ้วรอยอย่างมือโปร โอ้โห ก็คือเส้นริ้ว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 เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด แต่มันรู้สึกได้ถึงความแบบว่าไม่เหี่ยวอะ
พูดไปก็เสียใจไปแต่
ไอรู้สึกมันดูแบบดู fresh ขึ้น Hello สวัสดีค่ะทุกคนกับไอซ์ไอซาดีนะคะ วันนี้ไอมีเซรั่มลดเลือนริ้วรอยมารีวิวกันค่ะ
พูดเลยว่าเป็นการเปิดคลิปแบบสดใสแต่ในใจก็คือเจ็บจึกมากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไอพูดมาตลอดว่าไอไม่มีริ้วรอยจะให้รีวิวอะไรเลยค่ะ
แต่ตอนนี้พูดเลยว่าคุณพี่ได้เดินทางมาถึงวัยที่มีริ้วรอยเป็นของตัวเองแล้ว สามารถรีวิวเซรั่มลดเลือนริ้วรอยได้แล้ว ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิใจ แต่รู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อยากจะหาเพื่อนมาเลยค่ะ มีใครที่ติดตามไอซ์มาหลายปี ตั้งแต่เรายังเป็นสาววัยรุ่นจนตอนเนี้ยเริ่มมีริ้วรอยเป็นของตัวเองแล้วบ้างไหมคะ ถ้ามีก็คือขอกำลังใจเป็นการกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าฉันเองที่ตอนเนี้ยมีริ้วรอยเป็นของตัวเองแล้ว ซึ่งถ้าคุณคือคนคนนั้นคนที่มีริ้วรอยของตัวเองแล้วนะ ดิฉันพูดเลยค่ะว่าเซรั่มลดเลือนริ้วรอยตัวนี้คือดีมากๆจริงๆ ไอลองใช้แล้วแล้วก็ใช้ต่อเนื่องแล้วก็คือมันแบบปังมาก คือถ้าเราก้าวสู่วงการ anti aging แล้วเนี่ย ส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ที่เราควรต้องรู้จักก็คือเรตินอลเป็นส่วนผสมที่ดีมาก ช่วยลดเลือนริ้วรอยได้แบบรสมาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าเรตินอลไหนๆก็จะมีประสิทธิภาพที่ดีแล้วก็อ่อนโยนต่อผิว แต่ตัวนี้ทำได้ค่ะ น้องเขาคือ L'Oreal revitalift Pro Retinol Serum เป็นเซรั่มตัวใหม่จาก L'Oreal ที่เขามีนวัตกรรมช่วยจัดการกับริ้วรอยอย่างมือโปรแบบเห็นผลจะจะไปเลย นี่คือรูป before after ค่ะที่เขาทดลองมา คือก่อนใช้จะมีเส้นริ้วเยอะมาก ผ่านมาหนึ่งเดือนก็มีเส้นริ้วน้อยลง และพอใช้ไป สาม เดือน โอ้โห ก็คือเส้นริ้ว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 เนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด โดยเขาก็จะเน้นการลดเลือนริ้วรอยที่ แปด จุดสำคัญนะคะ ก็คือหน้าผาก
อันนี้ก็จะตึงๆหน่อยเพราะว่าไปฉีดโบท็อกซ์มาด้วยนะคะ
หว่างคิ้ว ร่องแก้ม มุมปาก หางตา แก้ม ใต้ตา แล้วก็ลำคอ พวกเส้นริ้วเล็ก
ตามแบบ
ที่หน้าของเราอะที่มันจะมีแบบนับไม่ถ้วนที่เป็นแบบริ้ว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 อะก็คือเลิศมาก เขาจะช่วยให้หน้าของเรามีความกระชับเหมือนไปลิฟต์หน้ามา แล้วก็มีความผิวหน้านุ่มแล้วก็เรียบเนียนแล้วก็เส้นริ้วเล็กๆๆๆต่างๆอะมันหายไป แต่ที่ไอรู้สึกว่าแบบเฮ้ยอันนี้มันดีเลยก็คือรู้สึกว่าแบบหน้ามันตึงๆขึ้นนะคะทุกคน มันไม่ได้ตึงแบบตึงเป๊ะอะไรอย่างงี้นะ แต่มันรู้สึกได้ถึงความแบบว่าไม่เหี่ยวอะ
พูดไปก็เสียใจไปแต่มันรู้สึกได้ถึงความแบบว่าอิ่มเอิบเต่งตึงดูฟูดูมีความแบบว่าฉ่ำข้างในอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็คือผิวที่มันดูแบบว่าอิดโรย ดูอ่อนล้า ดูเหมือนผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานอะไอรู้สึกมันดูแบบดู fresh ขึ้น ด้วยส่วนผสมของเขาก็คือ Pro-retinol แล้วก็ Anti Wrinkle Essence สองตัวนี้เนี่ยรวมกันอัดแน่นจัดเต็มอยู่ในเซรั่มขวดนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็คือสารสกัดแน่นตรงจุดพุ่งเป้าไปที่ริ้วรอย
ซึ่ง Pro-retinol ก็คืออนุพันธ์วิตามิน A ซึ่งเป็นสารที่ไอชอบมาก เพราะว่าเขาช่วยลดริ้วรอยได้ดีมาก แล้วก็เห็นผลชัดมาก แต่ว่าความเลิศของ Pro-retinol ใน L'Oreal ก็คือว่าเขามีความอ่อนโยนมาก แต่ว่ามีความเสถียรสูงมากกว่า Retinol อื่นๆ ส่วน Anti Wrinkle Essence อันนี้ได้เป็นจุดศูนย์รวมของสารสกัดหลายอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Centella Asiatica Prosilane Hyaluronic Acid และ Dermalift พอได้ทำการร่วมงานกับ Pro-retinol ปุ๊บ ก็คือยิ่งส่งเสริมพลังซึ่งกันและกันทำให้ผลลัพธ์เนี่ยมันยิ่งดียิ่งขึ้น ช่วยกระตุ้นสร้างแล้วก็ป้องกันการเสื่อมไปของคอลลาเจน
ก็ทำงานด้วยกันและช่วยเสริมประสิทธิภาพกันดีมาก แล้วก็ผลลัพธ์ก็เลยดีมาก
ซึ่งไอก็เลย happy มาก พูดเลยว่าเป็นเซรั่มลดริ้วรอยที่ชอบจริงๆ ซึ่งเขาก็ผ่านการวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังมายาวนานถึง สามสิบ ปีเลยค่ะ เนื้อสัมผัสนะคะจะเป็นคล้ายๆเจลมีความสีขุ่นๆนิดนึง ทาลงไปที่ผิวแล้วเนี่ยซึมลงผิวไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ยค่อนข้างที่จะบางเบามาก ไม่ค่อยเหมือนครีมทาลดริ้วรอยทั่วไปที่จะมีความเหนียวแน่นหนักหนืด แต่ว่าอันนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสบางเบามาก สามารถทาครีมอื่นๆต่อได้เลย แต่งหน้าต่อได้เลย ความรู้สึกหลังใช้ก็คือดีมาก ตั้งแต่เปิดน้องมาลองใช้ก็คือใช้ทุกวันไม่ได้หยุดใช้เลยสำหรับราคาขวดนี้ สามสิบมิลลิลิตรราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Watsons Watsons ออนไลน์ และ Official Store ของ L'Oreal Paris ใน Lazada และก็ Shopee ค่ะสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเรื่องเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย